สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เดินผ่านแล้วทักทายก่อน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ LGM9 News ครับก็ห่างหายไปนานครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็
ณเวลานี้ครับเราอยู่ที่ไหนครับ
ครับ โลตัสครับ
โลตัส
โลตัส304นะครับก็
วันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่เรากำลังเดินทางไป
ใช่ครับ
วังน้ำเขียวเฮบูบอย
มีเฮลบอยด้วย
ไม่ใช่วังน้ำเขียว
ไม่มีใช่ครับวังน้ำเขียว
แล้วก็เดี๋ยวเราจะวันนี้กิจกรรมต่างๆมีมากมายครับเดี๋ยวติดตามรับชมได้นะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ ครับ
สวัสดีครับน้องโบนัสนะครับ
น้องโบนัสครับน้องโบนัสอันนี้เป็นลูกหลาน
โซ
เอาเต็มที่เอาให้เต็มที่
มาเลิกรายการเลิกรายการ
ดูพ่อดีใจกว่านี้
ครับก็เดี๋ยวเราพบกันครับกับกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
มาแล้วครับ มากันเยอะมากันเยอะ
ใครชื่อตู่วะ
ใหญ่บอกให้ปืนดีกว่า
ใครชื่อตู่วะ
SK
ออกมาดิ ผมบอกให้คุณส่งคุณตู่มา
อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวก่อนจะเล่นเดี๋ยวผมมี การสอนวิธีการเล่นหน่อยนิดนึงครับผมครับแต่อย่าเพิ่งทำนะครับผม
เดี๋ยวมี WI กับ Procedure มา
สารด้วยทำอะไรแม็กอยู่นู่นอยู่เลย
จะแม่ง work เลย
300ป่ะ
ไอ้ย่างเราถือว่า hobby เราทำไมไม่เป็นวะ
ก็ 200 190นัด
เอาไหม
ไหนนะ
เอาโดนเราคนละหมื่นกันนะดอกแรก
แล้วเล่นตรงนี้มันจบยากนะ
เฮ้ยคุณจะหนีเหรอเฮ้ย
บ้าบอย
รถคันนั้นน่ะ
โคตรลอกเก็บทุกรายละเอียดเลยมึง
เฮ้ยออกมาเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย รู้มึงอยู่
ขออนุญาต
ไอ้มึงจำได้ป่ะออกมา
ออกมา
ยกมือทิ้งปืน
แม่งโยนปืนแม่งโยน
ทิ้งปืน
บอกงานกูโดนยิงแล้ว
ไอ้วัดเดี๋ยวกูลากมา
ไม่ต้องยิงกู
จับไปกี้เลยไปด้วยออกไป
สามคนโดนไอ้นี่เขาอยู่ในบังเกอร์คนเดียวโดนลุมสามคนไอ้อ้ำอีกคนนึง
ไปยิงไว้เยอะ
ออกมา
ไม่ต้องยิงกูโดนแล้วปล่อยกู
ไอ้โยนปืนทิ้งออกมา ไอ้โจหิ้วคอออกมา
ไปยิงเขาไว้เยอะ นี่ในเกมเลยไหมส่วนตัว
ครับและนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมนึงครับในวันนี้นะครับที่เราแวะก่อนที่เราไปเที่ยววังน้ำเขียวกันครับก็คือเรามาเล่นบีบีกันกันนะครับตอนนี้คือเราอยู่ที่ปราจีนบุรีสัมภาษณ์นิดนึงครับสัมภาษณ์นิดนึงครับสัมภาษณ์ของอันนี้ทีมสีดำก่อนครับเรามีแบ่ง2ทีม
เฮ้ยกระสุน
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เตรียมความพร้อมยังไงครับมีวางแผนมีอะไรกันบ้างครับ
ผมมาเพื่อฆ่าอย่างเดียว
โอ้โหมาเพื่อฆ่า
ก็เราได้มีการวางแผนโดยใช้ simulation นะครับ เราใช้
เฮ้ย
Arena ในการ เก็บข้อมูล
เถอะ เอาเต็มที่เอาให้จบไปได้
พี่ผมว่ามันเยอะไปนะครับ
จบ
ได้บีบวกเองครับ
อันนี้ครับเดี๋ยวเรียกทีมสีเขียวมาบ้างครับพี่เอครับ
ครับผม
เสียสั้นครับร้อยศพ
เฮ้ย ยังไม่ถึง
เยี่ยมมด
99 สั้นร้อยศพ
เป็นไงพี่ครับ
เต็มเต็ม ตื่นเต้นมากคิดว่าวันนี้สนุกแน่นอน
อ๋อ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอถึงเวลาเล่นแล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ
เฮ้ย เอา ไม่ฟังกฎ
เฮ้ยยืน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 
ยูเดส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 ไม่น่าล่ะเที่ยวนั้นโดนยิงต้องบอก
ยืน ถอยนิดนึง
อะไรมา
นี่
ทำเหมือนเดิมอ่ะ ให้กระป๋องอยู่บน
ออกมาหมดเนี่ย
โอ้ย
เพี้ย
เฮ้ยรถผมโอ้โห
เฮ้
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแป้ง มันไม่มีลูกออกเลยวะ
ไม่ออก ไม่กางเกงตัวข้างในกูใส่เอวต่ำไงนี่มันล้างกางเกงไม่ล้าง
อ๋อ เฮ้ยมึงลองเต้นไมเคิลแจ็คสันดิ
พี่เดี๋ยวหลังข้อนี้เสีย เดี๋ยว
ไอ้ตอนนี้ ตึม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 
ไอ้นี่พอดีพอดีเนี่ย โอ้ย
เข้าเป็นง่ามตูนเลย ดีสติงด้วย
เข้าวินด้วย
ไอ้จีแล้วก่อน
นี่ชนะเลิศเลยเข้าวิน
ไอ้แก้วไอ้แก้วชัวร์
กฎข้อแรกเลยเวลาคุณถือปืนเนี่ยให้ คุณเอาปากกระบอกปืนทิ้งที่พื้นหรือว่าขึ้นข้างบนห้ามหันปากกระบอกปืนไปที่คนโดยเด็ดขาดเพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถทราบได้ว่าบางทีเนี่ยลูกมันอาจจะค้าง
นั่นไงนั่นไงมาแล้ว ครับพี่ เอาครับนี่ก็ เริ่ม แล้วนะครับการแข่งขัน BB การ LGM9 ของเรานะครับนี่ฝ่ายดำนะครับขวามือผมนะครับ นั่นครับนั่นใครครับพี่ต้นไหมฮะ พี่ต้นครับมาแล้วครับ ตอนนี้ฝั่งสีดำกำลังบุกใหญ่แล้วครับโจ้เข้าไปแล้วนะครับ พี่อาร์มมาแล้วครับโจ้มาทางขวาแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวขอใส่หน้ากากก่อนนะครับ นั่นฮะตอนนี้พี่ทีกำลังมาแล้วครับ เฮ้ยพี่ต้นอยู่นี่ไว้พี่ต้นอยู่นี่ ข้างบนไม่เกี่ยวนะครับ โจ้เป็นไงบ้างครับโจ้ครับโจ้ ไหวไหมครับไหวไหมครับ โอ้โหพี่ต้นยิงใหญ่เลยครับ อย่ายิงสูงนะครับ โหนั่นพี่อ้ำครับลงทุนมากครับนอนเลยครับ โอ้โหมา โหนั่นใครน่ะอยู่ในดงไผ่น่ะ โอ้โหใครนอนเลยวะ เย่ครับ <laughs> เอาละครับ ดูเดือนนะครับดูเดือนนะครับ อู้ เอาละโจ้ มาแล้วมาแล้วฝั่งนี้
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ไกลเลยโจ้
ไอ้โจ้ มึงจะมอบตัวหรือยัง บังเกอร์นี่พี่อยู่ที่ธง มันอยู่ที่ธงพี่
เอ้าหาไม่เจอ
ตีไม่ยิงตูดกู ตูดเป็นดวงเลย สะดุ้งเลย
โอ้ยเห็นไหมยิงตับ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 อยู่ในบังเกอร์นะ มึงก็เห็นอยู่ว่ามันไม่โดนมันก็ยิงอยู่ตับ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 
กูยังไม่ได้ยิงใครเลย พี่เอาหลบพี่พีมานอนแล้วตูด
แม่งมือ
ไอ้อ้าวมันเห็นกู อ้าวนึกว่ารอดแล้วไอ้เจอตี
พี่ครับที่นี่ผ่อนจ่ายเท่าไหร่ 0%
0% 10 เดือน
ไก่ที่ไหน
พอดีรสนิยมสวนทางกับรายได้
โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และเวลานี้ครับเราก็มาถึงสถานที่แห่งนี้ครับ
ใช่ครับ
คอนเนตโต
เนตโต้อะไร
เวนโต
เวนโต้ครับ
นะครับ วังน้ำเขียวแห่งนี้ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ อากาศดีมากครับ
โอ้โหนี่ขนลุก
ณเวลาตอนนี้แสงแดดแบบอุ่นๆ อากาศเย็นสบาย
ตอนนี้นี่คือกี่โมงแล้วคุณโจ้ครับ
ๆประมาณบ่าย 3กว่าครับ
บ่าย 3 โมงกว่าเองนะครับ
เวนโต้ครับ ที่นี่เพิ่งเปิดใหม่ครับ ก็อยากให้พี่น้อง LGM9 ครับได้สัมผัสบรรยากาศนะครับคุณบอล
ใช่ครับใช่ครับ
อากาศเย็นสบายมาก แล้วก็นี่คือที่พักของเรานะครับ ในการพักในคืนนี้ด้วยกันนะครับผม
อันนี้โต้พูดผิดอีก
อ๋อ อันนี้โต้นะครับอย่าลืมอันนี้โต้นะครับ
ใช่ครับอันนี้โต้
ไม่ใช่อเวนโต้นะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปพบกับบรรยากาศวันนี้มากมายครับ มีทั้งการปิ้งบาร์บีคิวเล่นอะไรอีกอะ
ไอ
เล่นอะไรวะเพื่อน
กีตาร์
เล่นกีตาร์นะครับ แล้วก็ขับรถ AV
ABC
AV
เฮ้ย
แก้ด้วยดิแก้ด้วยดิ
A
ATV
กูจะ ABC อยู่นั่นแหละ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ครับผมแล้วก็ที่ผ่านมาครับ
ครับ
ในประเทศไทยแล้วก็เราได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับภัยพิบัติน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ
ใช่
ก็
พี่น้องเรา LGM9 แล้วก็ LGM หลาย ๆ รุ่นก็ประสบภัยกันบ้างบางส่วนนะครับ ก็ พอสมควรนะครับ ขอเป็นตัวแทนเอ้ยขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับให้กับทุกท่านนะครับที่น้ำเข้าบ้านเนาะ
ใช่
แล้วก็สู้ๆนะ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ให้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ประสบภัยนะครั้งนี้แต่ก็ได้ส่งทั้งแรงกายแรงใจไปช่วยนะครับ
ครับ
กำลังทรัพย์ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ
สู้ๆครับ ตอนนี้นั้นได้นั่ง time machine นะครับ ย้อน ดูเครื่องย่อส่วนนะครับ บอลเป็นไงเพื่อนสบายดีนะ สบายดีสบายดีโอเค ไม่วะกูว่าไม่วะ จริงเหรอวะ เออดิ
เอาให้กูมาแล้ว
นี่ก็เป็น
เฮ้ย
เฮ้ยปันปันปัน
เฮ้ยเด็กพูดได้นะเด็กพูดได้นะเชื่อลองดู
เฮ้ย นี่ไหนบอก9 เดือนไงพูดได้เหรอ เฮ้ยยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ชื่ออะไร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 เรา
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเฮ้ย ผม
จะร้องไห้แล้วมึงบอกเดี๋ยวกูเรียกพ่อมาด้วย
ผม
เดี๋ยวงูให้พ่อเตะ
ผมเอโบนะครับผม เอโบนะครับ ตลก
ลูกเขาไม่กินข้าว
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง นิ่งเตะนิ่งเตะ
ครับและในเวลานี้ครับคุณบอลครับเราอยู่ที่ไหนกันครับคุณบอลครับ
เราอยู่ที่อาเวนโตวิลล่าครับผม
วันนี้นะครับผมพิธีกรคู่หูโจกับบอลนะครับ ก็พาทุกท่านมาชมกับบรรยากาศที่แสนงามกันครับในเวลานี้ครับ
แปลกๆไปนะเจ้าโจกับบอลรู้สึกมันโลเตี้ยตีโป่งอะไรกันมาเยอะ
โจกับนี่ครับขาวตีสไตล์โจอยู่แล้วครับ
อ๋ออันนี้ก็สูงยาวขาวดีเหมือนกันเลยครับ
LGM9 Channel จากตูวิชั่นส์